สวัสดีครับวันนี้มาดู น้องส้มโอครับ กับ พี่สาวครับ แตงโมครับ อันนี้ลูกฮุตตันครับแตงโมลูกฮุตตัน ฮุตตันตองเก้าครับ KF31 ครับ ส้มโอครับ น้องส้มโอครับ ตันตองเก้าครับ น้องแตงโมครับ พี่สาวครับ ดู ส้มโอครับ สี่เดือนครับ วันที่สิบเก้านี่จะได้สี่เดือนครับ KF31 ครับ KF31 ครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ